ใบเสมาหินสลักภาพไม่ปรากฏชื่อ สมัยทวารวดีจากเมืองฟ้าแดดสงยางจังหวัดกาฬสินธุ์สูง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรโดยประมาณ บริจาคโดย Douglas A.J. Latchford ใบเสมาหินสลักภาพฉัททันตชาดก สมัยทวารวดี จากเมืองฟ้าแดดสงยางจังหวัดกาฬสินธุ์สูง แปดสิบหก เซนติเมตรโดยประมาณ บริจาคโดย Douglas A.J. Latchford ใบเสมาหินสลักภาพพระอินทร์กับพระมเหสีทรงช้างเอราวัณสมัยทวารวดี จากเมืองฟ้าแดดสงยางจังหวัดกาฬสินธุ์ขนาดสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร บริจาคโดย Douglas A.J. Latchford